สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องเอ๋นำกระเป๋าสตางค์ US หนังปลากระเบน ที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ขายดีมาก เป็นรุ่น standard ที่คุณสุภาพบุรุษจะต้องมี เป็นกระเป๋าสตางค์ขนาดพกพาใส่กระเป๋าเสื้อ ใส่กระเป๋ากางเกง แข็งแรงทนทานและน่าใช้งานมาก และที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกมาก ขายถูกเดี๋ยวพี่ๆจะว่าโอ๊ยน้องเอ๋พูดโอเวอร์น้องเอ๋ขี้โม้หรือเปล่า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพี่ๆขาดู <coughs> ทั่วๆไป ราคาหนังปลากระเบนทั่วๆไปเป็นยังไงคะ 2,000 กว่าบาท 1,700 บาทอ่ะรุ่นเนี้ยที่น้องเอ๋กำลังจะขายเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,700 บาทเห็นไหมคะ กระเป๋าสตางค์ US เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,700 บาท อันนี้ราคาในบ้านเรานะคะ ราคาในบ้านเรา แต่ถ้าเป็นที่ต่างประเทศนี่ก็หลายพันบาทอยู่ บางทีกระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยหลักหมื่นเลยด้วยซ้ำแล้วน้องเอ๋เนี่ยนำมาขายให้กับพี่ๆนี่คือราคาถูกมากเลยนะ ราคาไม่ได้หายากพี่ๆสามารถเช็คได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ตามเว็บไซต์ไทยเว็บไซต์จีนเว็บไซต์ยุโรปเช็คได้เลยอย่างเงี้ยอย่างเว็บไซต์ไทยเนี่ยให้ดูทีนึงอะ1,700นะ อันนี้1,700นะให้พี่ๆดู แล้วของน้องเอ๋เนี่ยคืองานผลิตมาใหม่ล่าสุดจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 650 บาทเท่านั้น พี่ๆนี่คือปลากระเบน1ตัว1ตัวเม็ดใหญ่สวยมาก เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุด ซับในผลิตจากหนังวัวมีช่องเปิดบนแบบนี้จ้ะแล้วก็มี2ช่องใส่แบงค์นะคะ แล้วก็มีช่องซิปด้านหลังด้วย เท่ากับว่าช่องใส่แบงค์อ่ะใส่ได้ทั้ง3ช่อง เวลาเราจะเก็บแบงค์ใหญ่ๆแบงค์บงแบงค์พันอย่างเงี้ยอ่ะเราเก็บไว้ในช่องซิปก็ได้2ช่องเนี้ยเวลาเราใช้แบบแบงค์ย่อยๆอย่างเงี้ยสะดวกใช้แล้วก็พกไว้ตรงนี้ก็ได้ ใส่บัตรประชาชนใบขับขี่ใส่ตรงนี้นะคะ สีดำ650 บาท ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลย น้องเอ๋มีของแถมสวยๆ แถมให้ทุกออเดอร์นะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลย เมมเบอร์น้องเอ๋ด้วย เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมสีม่วง อ่ะอย่าว่าแต่คุณผู้หญิงนะ คุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะสำหรับท่านสุภาพบุรุษที่เกิดวันจันทร์มาเอาสีม่วงไปใช้งานนะคะ การเงินการงานปังปังเลยค่ะ มีจันทร์มีอังคาร แล้วก็มีเสาร์จะถูกโฉลกกับสีม่วงมากนะคะ เอาดูจริงๆน้องเอ๋ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของสีนะคะ ถึงได้ผลิตสีออกมาให้พี่ๆได้เลือกซื้อเลือกชมกันเยอะแยะมากมาย จริงๆกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้โดยทั่วๆไปก็อย่างที่พี่ๆเห็นนะกระเป๋าสตางค์ US อ่ะ เขาก็จะมีแต่สีดำแบบเนี้ยคือเอาไว้สำหรับท่านสุภาพบุรุษใช้งานใช่ไหมแต่ว่าเวลาน้องเอ๋ผลิตออกมาน้องเอ๋จะคำนึงถึงพลังงาน แสงสีเสียง เป็นเรื่องของพลังงานที่ยิ่งใหญ่และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ นำไปปรับใช้ได้เลยรับรองว่า ปังปังค่ะพี่ๆขานะอ่ะดูด้านในอยากทราบว่าพี่ๆเกิดวันอะไรถูกกับสีไหนสอบถามได้เลยนะเพราะว่าตำราที่น้องเอ๋เลือกใช้เนี่ยจะเป็นตำราที่เขาทำสถิติมีตัวเลขรองรับถือว่าแม่นยำมากที่น้องเอ๋ใช้อยู่นะจริงๆมันมีหลายตำราพี่ๆจะเลือกใช้ตำราที่พี่ๆ ใช้แล้ว ถูกอกถูกใจก็ได้หรือจะเลือกใช้ตำราน้องเอ๋ก็ได้นะคะสีต่อไปค่ะสีส้มนี่สำหรับคนวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะจะถูกโฉลกกับสีส้มมากเลยนะคะสีส้มค่ะเนี่ยปลากระเบนที่น้องเอ๋นำมาผลิตกับพี่ๆเป็นกระเบนใหญ่นะคะสวยมาก650 บาทไม่มีแล้วพี่ๆดูดิ สตาร์ทก็1,000 กว่าบาทแล้วอ่ะในไทยอ่ะนี่คือซับใน นะคะรุ่นนี้ก็จะมีช่องซิปให้นะอย่าลืมนะตรงเนี้ยสำหรับคนที่ชอบกระเป๋ามีช่องซิปตรงนี้เวลาแบบชอบซุกตรงซุกตังกันเงินหล่นหายอะไรเงี้ยค่ะใส่ตรงนี้ได้แบงค์ย่อยสะดวกใช้งาน20แบงค์ร้อยอะไรเงี้ยก็ใส่ด้านนอกได้นะคะสีส้มสวยมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะผลิตมาใหม่ล่าสุดเลยน้องเอกก็จะไม่ค่อยได้อัปเดตบ่อยสักเท่าไหร่นะคะสำหรับงานหนังปลากระเบน <coughs> ผลิตมาเมื่อไหร่ก็หมดตลอด กว่าจะทำเสร็จยากมากกระเบนแท้ กว่าจะทำเสร็จแต่ละใบแต่ละใบใช้เวลานานเหลือเกินพี่ๆค่ะต่อกันที่สีแดง ต่อกันที่สีแดงค่ะ ใกล้ๆค่ะสีแดงสดค่ะ สวยมากค่ะสีแดงสดสวยมากค่ะ ดูใกล้ๆแคปภาพแล้วทักแชทนะคะ กางออกให้ดูกระเบนนี่ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยนะคะคุณผู้ชายที่เคยใช้หนังปลากระเบนอ่ะจะติดใจมากเพราะว่ามันแข็งแรงและทนทานลักษณะนิสัยของผู้ชายเท่าที่น้องเอ๋สัมผัสที่มาซื้อสินค้ากับน้องเอ๋นะคะส่วนมากเลยเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์กันเขาใช้แล้วเขาใช้ยาวมาก 3-4 ปีกลับมาซื้อทีนึงแล้วเขาใช้แบบไม่ได้ทะนุถนอมนะเขาก็นั่งทับด้วยอะไรด้วยเขาใช้สมบุกสมบันมากคือถ้าเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นว่า สัก 4-5 เดือนก็น่าจะขาดหลุดลุ่ยแล้วแต่ของน้องเอ๋นี่คือ 4-5 ปีมาซื้อทีนึงอย่างเงี้ย ที่ขายทุกวันนี้คือท่านสุภาพสตรีสัก 95% นะคะเพราะว่าท่านสุภาพสตรีเนี่ยพอสวยถูกอกถูกใจแล้วต้องมีสะสมและต้องซื้อเพิ่มแล้วแต่คุณผู้ชายนี่คือแบบว่ายาวเลยนะซื้อทีนึงก็ยาวเลย พี่ๆจะซื้อใช้เองหรือว่าซื้อไปฝากสามีซื้อไปฝากคนที่พี่ๆรักนะคะจะเป็นผู้เล็กหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่พี่ๆต้องการของขวัญของฝากตัวนี้หนูแนะนำเลยใช้ดีซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ดีเห็นราคาใช่ไหมคะในเว็บไซต์นี่ก็สตาร์ท1,000 กว่าบาท ราคาสูงมากนะคะน้องเอกขาย650 บาทเท่านั้นสีเขียว ผลิตมาใหม่ นี่ค่ะกระเบนแท้น่ะที่นี่คือหนังที่แข็งแรงที่สุดนะ หนังที่แข็งแรงที่สุดในโลกค่ะ เล็บ ไม่สะเทือนค่ะไฟก็ยังไม่สะเทือนเลยนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปสีชมพูนูดสวยมาก สวยมากค่ะสีชมพูนูดค่ะพี่ๆขาดู ดูใกล้ๆดูเม็ดปลาดู หนังที่แข็งแรงที่สุดนะคะ กระเบนแท้ต้องเผาไฟได้ สวย ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยเอาจริงๆนะคะ เป็นหนังที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครผิวหนังเป็นเม็ดไข่มุกนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีเบจโกค่ะ อ่ะดูใกล้ๆ พี่ๆค่ะดูเม็ดปลา สวยอ่ะเต็มแผ่นเต็มผืนนะคะ นี่ก็มาใหม่ล่าสุดพี่ๆรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายถามกันเข้ามาเยอะมากน้องเอ๋ไม่ค่อยได้รีวิว มันไม่มีของเลยผลิตป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหมดผลิตป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหมดมีสีหนึ่ง 4-5 ใบเอง ไม่ได้มีวัตถุดิบตลอดไม่ได้มีวัตถุดิบเยอะแล้วใช้เวลานานมากกว่าจะผลิตเสร็จนะคะ ไปต่อกันที่สีพิเศษ สีพิเศษราคาจะอยู่ที่750 บาท สีเงิน รอบนี้ได้สีเงินมาอย่างเดียวนะคะพี่ๆขาสีพิเศษสีเงินดูใกล้ๆคุณผู้ชายขาใช้ได้นะคะ สีเงินสีทองสีมหาอำนาจสีร่ำรวยสีการเงินการงานนะคะ สีที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภเงินทอง สีเงินสีทองใช้ได้เลยอ่ะดูค่ะด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านในคือผลิตจากหนังวัวแท้สีเงินด้วย ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ ต้นทุนมันสูงทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยอะนะคะ แล้วก็ความสวยงาม เอ่ยความแข็งแรงทนทานเอ่ยวัตถุดิบที่ใช้เวอร์วังอลังการมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ